เป็นไงหายถามส่งเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งหน่อยแล้ว เสี่ยวติง สวัสดีครับเชิญทักทายทุกคนได้เลยครับ
Let me have a try. สวัสดีครับผม丁禹兮。你在期待着 To Chrome Trap。
สุดยอดมากวิพูดไทยคล่องมาก เก่งมากเหินนี่เหินป้า
ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ ทราบมาว่าเพิ่งมาเมื่อวานใช่ไหมฮะ
呃，对，昨天刚到。
เพิ่งถึงเมื่อวานเลยค่ะ
เพิ่งถึงเมื่อวานเลย เหนื่อยไหมฮะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
呃，其实我觉得能见到大家还是很开心，冲淡了一切的疲惫。
ค่ะจริงๆอาจจะมีความเหนื่อยล้าบ้างแต่ว่าการที่ได้เจอแฟนๆแล้วก็ทุกคนวันนี้ทำให้รู้สึกมันหายไปแล้ว
มันหายไปปิดทิ้งเลยนะฮะ ทุกคนส่งเสียงหน่อยแล้ว จะได้หายเหนื่อยกันเลยนะฮะ แต่จริงๆที่ถามคือเหนื่อยไหมคือหล่อไม่รู้จักพัก น่ารักไม่รู้จักพอเลยฮะ เหนื่อยไหม แปลยากแล้วเนี่ยชอบทำให้ล่ามลำบากนะฮะ ขอบคุณพี่ป่านด้วยนะฮะ แล้วก็ไม่ได้เตรียมกับพี่ป่านมาก่อนด้วย
Okay, it's a new message.
Yeah, thank you.
ตอบสั้นมาก
<laughs> ครับผมเอาละฮะ รู้สึกไงบ้างที่ได้ร่วมงานกับ WeTV ในวันนี้ Always More สองพันยี่สิบหก ครับ
呃，我觉得非常的荣幸。And just like our slogan said, WeTV always more. And I'm so glad and proud and luckily to join this famous family. And I want to with WeTV together to bring more amazing and romantic stories to all of you.
อืมรู้สึกดีใจมากนะฮะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็รอเลยครับกับคอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์สนุกสนุกโรแมนติกต่างๆนะครับที่จะส่งมอบให้กับทุกคนได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยเนอะ
ขอขอเพิ่มเติมนิดนึงครับซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้นะทางคุณติงยูซีเนี่ยก็มีผลงานที่กำลังออกอากาศอยู่ด้วยในบน
ครับ อือหือ
WeTV แพลตฟอร์มของเราเองนะครับ ก็คือเรื่องภูผาอิงนาทีครับ Fight for Love นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Escape to Your Heart นะครับ ที่กำลังจะตามมาให้ชมแน่ๆนอน
อ้าวรอติดตามกันนะฮะ
แน่นอน
และแน่นอนกับบทบาทใหม่ก็คือ Global Brand Ambassador ของ WeTV รู้สึกไงบ้างครับ
嗯，我觉得首先我非常高兴我的新作品《山河枕》和大家见面了。其次，未来我还会有一部作品叫做《花开锦绣》，我在里面饰演的是赵灵。然后这部作品呢，我们去了中国的非常多的地方去取景，然后希望大家未来在中国旅游的时候会有一种感受，就是说，哎，这个场景，这个这个景色，我在呃丁禹兮的作品里面有见过，所以我如果能给大家一种熟悉的感觉的话，我会觉得非常的荣幸。
รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยครับที่ได้เป็น brand am ของ WeTV แล้วก็ได้มีซีรีส์เรื่องล่าสุดก็คือภูผาอิงนาทีที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้ ก็ดีใจมาก ๆ ที่ผลงานของผมได้ออกมาให้ทุกคนได้ชมกันแล้ว แล้วก็กำลังจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดค่ะ ชื่อว่า Escape to Love to Heart อันนี้ก็จะยังไม่มีชื่อภาษาไทยแต่ว่าจะเป็นซีรีส์ที่จะพาทุกคนไปเที่ยวประเทศจีน แล้วทุกคนก็จะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้ก็คือซีนที่เราได้เห็นจากผลงานของพี่ติง ซึ่งอาจจะ on air ในปีหน้าอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็รอชมกันด้วยนะครับ
เนอะวันนี้ก็มามอบความสุขนะฮะ แล้วก็มามอบความหล่อให้กับทุกๆคนนะฮะ โดยเฉพาะแฟนๆ happy ไหมฮะแฟนๆ Happy ไหม หล่อไหมครับ很帅吗หล่อมากครับวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆครับ A big round of applause for เซียวติ้งเรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีเลยนะครับ แล้วขอเรียนเชิญท่านบริหารครับได้มอบช่อดอกไม้นะครับ May I invite Mister Jeff Hahn please join us on stage once again for a token of appreciation on this very stage for our global brand ambassador เรียนเชิญเลยนะครับ คุณเจฟฮานนะครับมีช่อดอกไม้นะครับมามอบให้กับ Global Brand Ambassador ของ WeTV ฮะทราบว่าเพิ่งประกาศกันเมื่อวานเลยนะครับหมาดๆเลย เพิ่ง land ถึงไทยเมื่อวานด้วย วันนี้มาพร้อมกับความสดใสฮะ แล้วก็มาพร้อมกับคอนเทนต์คุณภาพด้วย เขาบอกรอติดตามเลยนะ มีทั้งคอนเทนต์ที่ on อยู่ เชื่อว่าหลายๆคนโอ้โห ติดกันงอมแงมเลยนะฮะ แล้วก็คอนเทนต์ปีหน้าด้วย ติดตามกันได้ยาวๆเลยครับ Thank you very much, Mister Jeff Hahn ครับ Let's do one more shot, just you alone. Yes, big smile for the camera. เชิญเลยครับ เชิญพี่พี่ช่างภาพเลยนะฮะ เก็บภาพความหล่อนี้เสี่ยวติงครับ หล่อมาก ๆ เลย ตัวจริงเสียงจริงฮะ มาถึงไทยเป็นที่เรียบร้อย ไหถางใครว่าน่ารักส่งเสียงหน่อยแล้ว รอติดตามครับกับคอนเทนต์คุณภาพครับ แล้วก็ตัวแทนที่คู่ควรสุดๆครับในฐานะ Global Brand Ambassador ของ WeTV ฮะทุกท่านครับขอเสียงปรบมือดังๆครับคุณติงยูซี Big round of applause WeTV Global Brand Ambassador. Thank you very much. ขอบคุณครับ มา
ไปกันต่อครับ
พี่หมอเชิญด้านนี้เลย
เป็นยังไงครับ ซี เอ็กซ์